จากสถานการณ์ฝนตกอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ตอนบนของจังหวัดจันทบุรี ชาวบ้านตำบลวังสะพรสตำบลบ่ออำเภอขลุงยังคงต้องรับมวลน้ำก้อนใหญ่รอระบาย ขณะที่สถานการณ์ฝนเริ่มเบาบางลงแล้ว ติดตามสถานการณ์กับคุณจินตนากุศลนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานเข้ามาครับ
ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ของอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีค่ะที่ทีมข่าวเราเข้ามาในพื้นที่นะคะก็อยู่ในพื้นที่ของตำบลวังสับปะรดตำบลบ่อค่ะซึ่งสถานการณ์น้ำท่วมนั้นยังน่าเป็นห่วงนะคะชาวบ้านในพื้นที่เก้าหมู่บ้านยังต้องรอความช่วยเหลือไม่สามารถออกมาใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติค่ะแต่ว่าถนนเส้นเมนของตำบลนั้นยังสามารถเข้าออกได้นะคะรถเล็กต้องระมัดระวังในการเดินทางส่วนประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้กับคลองเวนค่ะตอนนี้น้ำท่วมทำให้ออกมาจับจ่ายใช้สอยใช้ชีวิตประจำวันไม่ได้นะคะถ้าเกิดว่ามีเรือก็จะสามารถเดินทางออกมานอกพื้นที่ได้ค่ะในส่วนของจุดที่เรายืนรายงานอยู่ตรงนี้นะคะเป็นจุดที่เชื่อมกับตำบลบ่อเชื่อมไปถึงจังหวัดตราดนะคะซึ่งถนนที่อยู่ด้านหลังของเรานะคะมีสภาพที่น่าเป็นกังวลนะคะรถที่ใช้สัญจรในพื้นที่ค่ะก็กล่าวว่าเสี่ยงที่จะเดินทางนะคะเพราะว่าถนนนั้นมีการเซาะในทั้งบริเวณด้านข้างค่ะถ้าเกิดว่ายังน้ำยังไหลแรงอยู่อย่างนี้นะคะก็อาจจะทำให้ถนนได้รับความเสียหายการสัญจรข้ามระหว่างจังหวัดของจังหวัดตราดมายังจังหวัดจันทร์โดยพื้นที่ของตำบลบ่อนั้นก็อาจจะ ไปใช้ไม่ได้ค่ะอาจจะต้องหยุดหยุดในการใช้พื้นที่บริเวณนี้ค่ะ ชาวบ้านในซอยคงอนุสรณ์หมู่แปดตำบลบ่ออำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีออกมาเล่นน้ำและติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดเพราะว่าพื้นที่ตำบลบ่อจะเป็นพื้นที่รับน้ำสุดท้ายก่อนที่จะไหลออกสู่ทะเลซึ่งสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ตำบลวังสับปะรดตำบลบ่ออำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีรวมเก้าหมู่บ้านกำลังขยายพื้นที่เป็นวงกว้างโดยเฉพาะพื้นที่หมู่สี่และหมู่แปดของตำบลวังสับปะรดรวมเก้าหมู่บ้านได้รับความเสียหายทั้งหมด โดยมวลน้ำไหลมาจากบ้านบ่อเวนบ้านตกพรมและกำลังไหลมารวมอยู่ที่พื้นที่ตำบลวังสับปะรดตำบลบ่ออำเภอขลุงรอการระบายออกสู่ทะเลโดยมีชาวบ้านได้รับความเสียหายมากกว่าหนึ่งร้อยหลังคาเรือน ขณะที่สถานการณ์เมื่อวานวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา รวมถึงเช้าวันนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในอำเภอขลุงร่วมกับมูลนิธิขลุงยังคงเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมหมู่สี่บ้านดอนตำบลวังสับปะรดอำเภอขลุงระดับน้ำเริ่มลดลงบ้างแต่ในส่วนของถนนรถเล็กยังต้องสัญจรด้วยความระมัดระวัง สำหรับภาพถ่ายทางอากาศเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาของวันนี้จะเห็นว่าน้ำท่วมเป็นวงกว้างกินพื้นที่หลายหมู่บ้านโดยเฉพาะในพื้นที่หมู่แปดตำบลบ่อเส้นทางการสัญจรถูกตัดขาดในส่วนของนางประภัยประเสริฐสังชาวบ้านบ้านบ่อเจริญหมู่แปดตำบลบ่อเผยว่าหากน้ำท่วมขังนาน ห้าถึงเจ็ด วันต้นทุเรียนที่ปลูกอยู่ในสวนประมาณ ยี่สิบ ไร่นี้จะยืนต้นตายซึ่งขณะนี้ยังไม่มีหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือแต่คาดหวังว่าหากน้ำลดและเกิดความเสียหายขึ้นแล้วหวังว่าจะได้รับการเยียวยาเพราะน้ำท่วมขังเป็นประจำทุกปีแต่ปีนี้เสียหายมากที่สุด
ประมาณสี่วัน สี่ห้าวัน ค่ะ ถ้าสี่ห้าวันถ้าน้ำไม่ยุบนะเหลือง ถ้ามันท่วมก็ต้องทุ่นดินปลูกใหม่ ทุ่นดินให้สูงเลยแล้วก็ปลูกใหม่ลงทุนเยอะค่ะ ถ้าถ้าลงทุนเยอะนะเนี่ยประมาณสี่ห้าแสนไม่อยู่ หมู่แปดวังสับปะรดให้มาดูหน่อยนะคะ น้ำท่วม ไม่รู้จะทำไงเนาะ ปีที่ผ่านมานะ มันสามวันเนาะมันยุบเนาะสามวันสี่วันก็ยุบแล้วนะ ถ้าห้าวันหกวันไม่ยุบก็เรียบร้อย ค่ะ
ด้านชาวบ้านที่สัญจรไปมาระหว่างเส้นทางอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดมายังจังหวัดจันทบุรีโดยผ่านเส้นทางตำบลบ่อตำบลวังสับพรสอำเภอขลุงไปยังจังหวัดจันทบุรีติดตามสถานการณ์และใช้เส้นทางดังกล่าวเดินทางข้ามเข้ามาอย่างระมัดระวังโดยมีบางช่วงที่น้ำไหลแรงและมีถนนชำรุดเสียหายโดยคาดว่าหากกระแสน้ำยังคงไหลแรงพัดผ่านถนนอย่างต่อเนื่องอาจทำให้ถนนเสียหายได้โดยฝากเตือนประชาชนที่จะใช้เส้นทางดังกล่าวหากเลี่ยงได้ควรงดใช้เส้นทางนี้ไว้ก่อนในช่วง หนึ่งถึงสาม วันนี้
นี่เราจะไปอ้อมนะมันไปได้ทั้งถ้าจอดก็ไปได้ครับปลอดภัยดีแต่นี้เห็นว่ารถมันสูงเนาะรถมันสูงแล้วมันก็ไกลดีตอนนี้ผมคนในพื้นที่ผมก็มาดูแล้วว่ามันไปได้ผมก็เลยไปครับก็ถ้าใครไปเลี่ยงได้ก็เลี่ยงดีกว่าครับมัน ลึกอยู่กันนะเสียวอยู่กันครับ ไม่คุ้มอันตรายครับ มันเป็นอย่างนี้ทุกปีครับเดี๋ยวก็ยุบยุบยุบเรื่อยครับแต่ตรงนี้มันเพลินมันเป็นถนนมันขาด น้ำมันเซาะแล้วมันก็ยุบเป็นวงกว้างเลยอันตรายนิดนึง ถ้าเกิดวิ่งไปวิ่งมาน้ำมันซัดมันอาจจะทำให้ยุบลงได้มันก็เสี่ยง มันก็เสี่ยงหน่อยไง เลี่ยงได้เลี่ยงรถเล็กอย่ามาเลยดีกว่านี่ผมมาผมก็เสี่ยงนะนี่ก็เตือนไฟก็เตือนอยู่เหมือนกันเนี่ย
ขณะที่นายจักรพงษ์พันโชคนายอำเภอขลุงยืนยันว่าสถานการณ์น้ำท่วมยังคงรุนแรงต่อเนื่องขอให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบย้ายของขึ้นที่สูงหรืออพยพออกมาอยู่นอกพื้นที่เสี่ยงนอกจากนี้หากต้องการใช้เรือสามารถติดต่อไปได้ที่มูลนิธิขลุงเพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางรวมทั้งยังมีสายด่วนจากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่สายด่วน หนึ่งเจ็ดแปดสี่ และเบอร์กู้ภัยสว่างกตัญญูธรรมสถานหมายเลข ศูนย์ สาม เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม แปด แปด โดยสามารถขอความช่วยเหลือโดยความช่วยเหลือและการเยียวยาหลังจากนี้จำเป็นต้องได้รับการสำรวจความเสียหายต่อไป สำหรับประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณนี้นะคะยอมรับว่าสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ของตำบลวังสับปะรดตำบลบ่อค่ะเกิดขึ้นเป็นประจำทุกปีจะไม่มีทางที่น้ำจะท่วมขังเป็นเวลานานนะคะในเรื่องของพืชสวนทางการเกษตรค่ะก็จะ น้ำก็จะพัดผ่านนะคะแล้วก็ยุบลงได้อย่างรวดเร็วแต่สิ่งสำคัญก็คือความระมัดระวังในการใช้ชีวิตนะคะนักเรียนไม่ได้ไปโรงเรียนในเรื่องของเหล่านี้ค่ะจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอันตรายสำหรับผู้ป่วยติดเตียงเด็กเล็กค่ะที่อยู่บ้านทาง ถ้าเกิดว่าต้องการความช่วยเหลือนะคะก็ให้ติดต่อไปทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดจันทบุรีได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะจินตนากุศลรายงานจากพื้นที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีค่ะ